กรณีของจอนนี่มือปราบที่เป็นดราม่าล่าสุดนะครับก็คือถูกแจ้งจับในการสร้างรีสอร์ทลุกล้ำเขตนิคมเอาจริงๆครับมันก็มองได้หลายแง่มุมนะครับแต่เราต้องไปดูในเรื่องของต้นเหตุก่อนเลยครับต้นเหตุคืออะไรครับต้นเหตุก็คือจอนนี่เนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์อุ๊งอิ๊งนะครับจากคลิปเสียงของอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนนะครับแล้วก็จอนนี่ก็มีอารมณ์ร่วมกับสถานการณ์ของชายแดนไทยเขมรนะครับที่มองว่าทำไมเนี่ยนักการเมืองเนี่ยมันทำงานกันแบบนี้นะครับทีนี้แล้วจอนนี่เป็นคนที่อยากจะลาออกจากตำรวจมานานแล้วเพราะว่าเขาทำธุรกิจมาหลายอย่างอาศัยความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ทำโซเชียลยุคแรกๆเนี่ยมาหลายปีแตกลายธุรกิจไปเยอะมากนะครับอย่างธุรกิจค่ายเพลงจอนนี่มิวสิกเนี่ยศิลปินหลายคนก็มียอดวิวแตะร้อยล้านวิวนะครับท่านั้นได้จอนนี่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของฝากรีสอร์ทหลายๆอย่างนะครับทำไมจอนนี่อยู่มานานถึงไม่มีคนร้องเรียนหรือว่าเกิดเคสนี้ขึ้นมาครับก็นี่แหละครับผมถึงบอกนี่คือในเรื่องของการเมืองล้วนๆครับซ่าใช่ไหมงั้นจัดการมันเลยแล้วกันเอาเฉพาะแบบในตัวส่วนของรีสอร์ทกับพื้นที่นะครับถ้าจะพิจารณาเฉพาะตรงเนี้ยณเวลานี้ณวินาทีเนี้ยจอนนี่ก็อาจจะเสียเปรียบในเรื่องข้อกฎหมายนะครับซึ่งต้องสู้กันต่อไปแต่แต่แต่เวลาเราดูอะไรเราต้องดูเป็นที่มาที่ไปใช่ไหมครับในการกระบวนการยุติธรรมก็ต้องดูในที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะครับในพื้นที่ที่อ้างว่าจอนนี่เข้าไปลุกล้ำหรือว่าสร้างรีสอร์ทเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมนะครับว่าเขาเนี่ยซื้อมาเป็นมือที่สามนะครับพื้นที่เหล่านี้มีการพัฒนาต่อเนื่องมาหลายสิบปีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ยังมีประชาชนเนี่ยอีกห้าร้อยกว่าครัวเรือนนี่แหละที่เข้าข่ายเคสแบบจอนนี่เนี่ยก็อยู่กันมานานเป็นชุมชนอยู่กันมานานแล้วนะครับแล้วก็รัฐก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับถ้าเกิดว่าดำเนินคดีความกับจอนนี่นะครับคุณก็จะต้องไปย้อนหลังเจ้าของรีสอร์ทคนที่สองคนที่หนึ่งและผู้อยู่อาศัยคนอื่นๆในละแวกนั้นด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของชุมชนไปนะครับไม่งั้นนะครับรัฐบาลเนี่ยก็จะโดนตราหน้าว่าเป็นเรื่องของการเลือกปฏิบัติกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลครับอันนี้เราว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับก็ต้องติดตามดูครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปครับต่อให้จอนนี่ในที่สุดศาลพิพากษาว่าโอเคว่ากันเฉพาะเนื้อผ้าหน้าเนื้อผ้านี่แหละคุณต้องรื้อจริงเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนครับเขารื้อเมื่อไหร่ก็ได้ครับเงินเขาเยอะเขาก็ไปสร้างที่อื่นได้ครับเผลอๆเนี่ยคนจะไปสนับสนุนเขามากกว่าเดิมอีกครับก็เอาเป็นว่าเคสนี้เนี่ยทำให้จอนนี่เนี่ยดังขึ้นกว่าเดิมได้คะแนนความเห็นใจจากคนเนี่ยมากกว่าเดิมปัญหาที่มันหมกเม็ดมานานเนี่ยได้มีการแก้ไขให้มันถูกต้องครับแต่อย่ามาแก้ไขเฉพาะเคสแบบนี้นะทำให้มันเสมอเสมอภาคทุกเคสและในทุกพื้นที่ของประเทศไทยด้วยครับสิ่งที่จอนนี่ทำนะครับยังไม่เท่ากับนักการเมืองไทยนะครับที่ไปรุกป่าเนี่ยมือแรกเลยสร้างสนามกอล์ฟสร้างรันเวย์ส่วนตัวนะครับติดสนามกอล์ฟโดยใช้ถนนหลวงครับห้ามคนขึ้นครับแล้วก็เปิดให้มีการไปกระโดดร่มครับ แขกที่มาพักสนามกอล์ฟกระโดดร่มมาเลยครับน่าจะเป็นสนามกอล์ฟแรนโชชานวีนะครับเก็บค่าโดดร่มครับคนละหมื่นครับวันหนึ่งเนี่ยเขาได้รายได้นะครับว่ากันว่า สี่ห้า แสนถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะครับจากการเที่ยวเครื่องบินส่วนตัวเนี่ยไปกระโดดร่มลงมาเห็นไหมครับอย่างนี้เนี่ยแย่กว่าครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเคสของนักการเมืองนะครับที่น่าเกลียดกว่าของกรณีจอนนี่เยอะครับกรณีจอนนี่เข้ามามือสองมือสามแล้วนะครับคนในพื้นที่ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันแต่ทำไมนักการเมืองด้วยกันคุณไม่ไปทำครับนายกอุ๊งอิ๊งครับไปดูนะครับสนามกอล์ฟแรนโชชานวีเนี่ยของใคร